สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลเรียกร้องให้สโมสรคว้าตัวเทิร์นสกูปไมเนอร์จากอัตแลนตาหลังจากที่นักเตะแสดงความต้องการที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ เทิร์นสกูปไมเนอร์นะครับกองกลางของอัตแลนตากลับมาอยู่ในความสนใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศโดยนักเตะได้เปิดเผยความตั้งใจที่จะย้ายออกจากสโมสรในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะที่จะถึงนี้ อัตแลนตาสร้างเซอร์ไพรส์นะครับโดยการเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและหยุดสถิติไร้พ่ายในยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศถึงแม้อาเดโมลาลุกแมนจะเป็นผู้เล่นที่ได้รับความสนใจจากผลงานที่ทำแฮตทริกอันยอดเยี่ยมแต่แฟนๆบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลได้จับตามองไปที่คูสไมเนอร์เช่นเดียวกัน จากชัยชนะในดับลินครั้งนี้ถือเป็นการคว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของอัตแลนตาและยังเป็นการดับฝันของชาบีอลอนโซที่หวังจะคว้าทริปเปิลแชมป์ไร้พ่ายในฤดูกาลแรกที่คุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างเต็มตัวทีมของจานสเปียโร กาสเปเรนีสามารถเอาชนะได้สำเร็จหลังจากเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบรองชนะเลิศโดยคูปไมเนอร์เป็นผู้เล่นที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆที่แอนฟิลด์และเขายังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเอาไว้ในนัดชิงชนะเลิศ คูปไมเนอร์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลหลายต่อหลายครั้งในช่วงปีที่ผ่านมามีรายงานล่าสุดจากลากาเทลตาเดลสปอร์ตสื่อของอิตาลีระบุว่าหงแดงอาจเดินหน้าคว้าตัวเขาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จูเวนตุสก็แสดงความสนใจเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับมีปัจจัยที่ทำให้ข่าวลือในครั้งนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นนั่นคืออันเนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่เคยร่วมงานกับเทิร์นสกูปไมเนอร์ที่อาแซดอัตมามาก่อนซึ่งแน่นอนว่าจะยิ่งเพิ่มกระแสข่าวลือให้มีน้ำหนักมากขึ้น หลังจากที่เทิร์นสกูปไมเนอร์ช่วยอัตแลนตาคว้าชัยชนะในดับลินแฟนๆลิเวอร์พูลก็รีบส่งข้อความเรียกร้องให้สโมสรเซ็นสัญญากับกองกลางในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ ดูว่าเทิร์นสกูปไมเนอร์จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับหลังจากที่เขาให้สัมภาษณ์เมื่อต้นปีว่าต้องการย้ายออกจากอัตแลนตาและมองพรีเมียร์ลีกเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้ ผมได้แจ้งกับอัตแลนตาว่าผมต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ต้องมีข้อเสนอที่ดีมากๆเพื่อแลกกับการที่อัตแลนตาจะปล่อยตัวผม เทิร์นสกูปไมเนอร์บอกกับเดอะเทเลกราฟในเดือนมีนาคม ผมกับแฟนสาวมีความสุขมากในอิตาลีแต่ผมก็สามารถทนกับสายฝนเพื่อไปเล่นให้กับบางสโมสรในอังกฤษได้ ผมหวังว่าจะมีตัวเลือกที่ดีที่ผมสามารถพิจารณาได้หวังว่าอัตแลนตาจะลดค่าตัวที่เหมาะสมสำหรับผมเพราะผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่นั่น เขากล่าวเสริมว่าผมคงโกหกถ้าบอกว่าผมไม่ได้ยินเรื่องข่าวลือที่ยูเวนตุสและสโมสรในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจแต่แน่นอนผมก็อ่านข่าวเหล่านั้นหรือมีคนส่งต่อมาให้ผมเหมือนกัน โดยลิเวอร์พูล ดอท คอม กล่าวว่าไม่ต้องสงสัยเลยเราจะได้เห็นข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับเทนสคูปไมเนอร์กับลิเวอร์พูลมากขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการพาอตาลันตาคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้และหงแดงเองก็ได้เห็นด้วยตาของตัวเองถึงความสามารถของเขาที่แอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามเขาเล่นในตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกอยู่มากมายหากหงแดงจะเสริมกองกลางอีกคนการมองหากองกลางตัวรับน่าจะสมเหตุสมผลมากกว่า เทนสคูปไมเนอร์มีความสามารถที่หลากหลายและอาจจะเล่นในตำแหน่งนั้นได้แต่เขาคุ้นเคยกับบทบาทที่สูงขึ้นในแดนกลางมากกว่า สล็อตรู้จักเขามาก่อนดังนั้นเราต้องรอดูกันว่าการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งจะเป็นไปได้หรือไม่ แกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกประหลาดใจที่แกเรต เซาเกตไม่ได้เลือกจอร์แดนแฮนเดอร์สันติดทีมชาติอังกฤษไปแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงซัมเมอร์นี้ แกเรต เซาเกตประกาศรายชื่อทีมชาติอังกฤษซึ่งมีผู้เล่นหลายคนที่หลุดโผไปอย่างน่าประหลาดใจเช่นเดียวกับมาคัส แรชฟอร์ด จาดอน ซันโชและไรฮิม สเตอร์ลิงในขณะเดียวกันเจมส์ แทฟฟอร์ด จาเรลคอนซาแอนโทนี กอร์ดอนและคอบบี้ไมนูก็มีชื่อติดทีมชุดเบื้องต้น สามสิบ คนก่อนจะคัดให้เหลือ ยี่สิบหก คนในภายหลัง แกรี่ เนวิลตั้งข้อสงสัยถึงการตัดชื่อเฮนเดอร์สันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการที่เขาเคยเป็นตัวหลักในนามทีมชาติเมื่อครั้งแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์และก็ยังคงเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ เฮนเดอร์สันตัดสินใจลาลิเวอร์พูลและย้ายไปอยู่กับทีมอัลอิติฟากในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่น่าประหลาดใจสำหรับหลายคนช่วงเวลาของเขาในซาอุดิอาระเบียไม่ค่อยดีนักก่อนจะย้ายไปอยู่กับอาแจกในฮอลแลนด์ซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก อย่างไรก็ตามการตัดสินใจของเซาเกตที่เลือกเฮนเดอร์สันก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเนื่องจากฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ไม่ดีนักการเลือกอดัมวอลตันกองกลางของคริสตัลพาเลซและคอบบี้ไมนูกองกลางของแมนยูจะทำให้อังกฤษมีกองกลางที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญกำลังสำคัญสำหรับอังกฤษในช่วงฤดูร้อนนี้ ประสบการณ์ของจอร์แดน พิกฟอร์ด แฮร์รี่ แม็กไกวร์และแฮร์รี่เคนอาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะนำพาทีมชาติอังกฤษไปสู่ชัยชนะเนื่องจากทีมชุดนี้ยังมีผู้เล่นที่ขาดประสบการณ์ในเวทีระดับนานาชาติอยู่พอสมควร อดีตกองกลางลิเวอร์พูลบอดี้วานเซนเดนออกมาสัมภาษณ์เตือนแฟนๆให้เตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญหลังจากอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมฮอลแลนด์เข้ามารับหน้าที่แทนเจอร์เก้นคล็อปในตำนานของสโมสร เซนนั้นกล่าวว่าลิเวอร์พูลควรปรับตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงภายใต้สล็อตซึ่งจะเข้ามารับช่วงต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่ตัดสินใจอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาด้วยเหตุผลทางด้านหมด passion แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับยังคงเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมผู้เป็นที่รักในขณะที่เฟเยนูร์ดก็ได้ยืนยันว่าอาร์เนอ สล็อตจะไปเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ ภายใต้การบริหารของไมเคิลเอเวิร์ดและริชาร์ดฮิลการค้นพบและการค้นหาผู้สืบทอดตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อปอย่างเข้มข้นซึ่งนำไปสู่อาร์เนอ สล็อตซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในฮอลแลนด์และประสบความสำเร็จอย่างมากในลีกเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ ลิเวอร์พูลได้ทำการค้นหาผู้สืบทอดอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจเลือกอาร์เนอ สล็อตโดยเชื่อมั่นว่าเขาเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดโค้ชชาวฮอลแลนด์ผู้นี้ปรัชญาที่คล้ายคลึงกับเจอร์เก้นคล็อปที่เน้นเกมรุกที่ดุดันและระบบการกดดันสูง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในขณะที่เจอร์เก้นคล็อปต้องแข่งขันกับคู่แข่งที่มีเงินทุนมหาศาลอาร์เนอ สล็อตก็ต้องทำงานภายใต้ข้อจำกัดที่คล้ายคลึงกัน ผู้จัดการทีมทั้งสองคนให้ความสำคัญกับการพัฒนานักเตะเยาวชนจากอะคาเดมี่และสัญญากับนักเตะที่ไม่เป็นที่รู้จักก่อนที่จะ ปั้นและพัฒนาฝีเท้าของพวกเขาให้กลายเป็นผู้เล่นระดับแนวหน้าภายใต้การนำทีมของสล็อตผู้เล่นอย่างซานติโก จิมิเนส เทนส์คูเมเนอร์ ออคุนโคคชู มัตวีเฟอร์ และเดวิดแฮนโกได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนอกจากนี้ก็ยังได้สร้างวัฒนธรรมที่เฟเยนูร์ดให้คล้ายคลึงกับสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปทำที่ลิเวอร์พูล แม้ว่าจะมีความแตกต่างทางเทคนิคระหว่างผู้จัดการทีมทั้งสองคนเนื่องจากสล็อตมีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแต่สิ่งที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปพิเศษนั่นไม่เหมือนใครและไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนในโลกฟุตบอลเทียบได้ขณะเดียวกันสล็อตมีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันในขณะเดียวกันก็มีอายุความกระหายและความเฉียบแหลมทางด้านเทคนิคที่จะสร้างตำนานของเขาเองที่แอนฟิลด์ได้ นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ